สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะกลับมานะครับในเกม Minecraft พี อี Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ บิว หนึ่ง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Survival เอ่อขออนุญาตนะครับ เอ่อเมื่อกี้ขอไปด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็จะมา เล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ ใน seed สุ่มนะผมจะไม่เลือก seed ดีๆนะครับ คือ seed ดีผมก็ seed นะ seed ไม่ดีผมต้องเล่น โอเคครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็น part ที่หนึ่งนะครับ ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เออจนฟ้ามันจะตันแล้วนะครับจนฟ้าผมจะจบ ซีรีส์นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมา เออคลิปหนึ่งผมจะอัดแค่ สิบ นาทีนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ใน seed สุ่ม Survival ผมจะไม่เล่นแบบไม่ใช่กลโกงนะ โอเคครับ เราจะนับ สาม สอง หนึ่ง โอเค ไปเลยครับ ผมจะอัดคลิปลงช่วงแค่วันเออ เสาร์กับอาทิตย์ เออแล้วคืออย่างนึงว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ผมจะไม่อัดคลิปลงเพราะผมต้องไปเข้าไปเข้าค่ายนะครับ ชุมนุมลูกเสือนะครับ ห้าวันนะครับ ก็ถ้าใครไป ชุมนุมลูกเสือที่ของบินห้านะครับ ก็คือจะมาหมดเลยนะ เหนือใต้กลางออกตกนะครับ ใครที่เออมานะครับ ก็เจอผมก็ทักได้นะครับ ผมจะให้ลิงก์ Facebook ส่วนตัวผมไว้ข้างล่างนะครับ เออไปที่กองบินห้านะครับ ชุมนุมลูกเสือนะครับ ลูกเสือทั่วประเทศนะครับ ในแต่ละจังหวัดนะครับ ก็ทักผมได้นะครับ ถ้าเจอผมนะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย อุ้ยมีหมาเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไม้ก่อนนะ ผมขอข้ามคลิปก่อนนะครับ เออ เมื่อผมตัดไม้ได้เพียงพอแล้วผมจะกลับมานะครับ ขอข้ามคลิปแป๊บนึงนะ โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ เออผมจะหาทำเลสร้างบ้านกันก่อน นะครับ ผมขอลงไปเอาทรายข้างด้านล่างนะครับ ก่อน เออนี่ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับของ Minecraft นะ ซึ่งมีม้าแล้วก็ยังมีเออ เออลูกสูบนะครับ เป็นที่ดันของมาด้วยนะครับ ผมจึง มาเล่นให้เพื่อนๆชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากให้ผม เออช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ว่าควรจะสร้างอะไรแบบนี้ part ต่อไปผมควรจะทำอะไรนะครับ ก็สามารถเม้นเอ่อข้างใต้ด้วยนะครับ แล้วผมจะยกเออเม้นของท่านผู้ที่มาเม้นนะครับ บางเม้นนะครับ เอามาทำนะครับ ก็จะดูว่าสิ่งที่เม้นเนี่ยมันจะช่วยให้เออ มีประโยชน์หรือเปล่านะครับ และผมจะมี กิจกรรมนะครับต่างๆนะครับในซีรีส์นี้นะครับ ก็คือว่าก็ไปสามารถ เอ่อในเพจผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเออบอกเพจอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราก็ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะไปหาทำเลกันก่อนนะ อันนี้ก็เพิ่งสามนาทีเอง เพราะผมตัดคลิปไปนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็คงนานอยู่นะครับคลิปนี้ ผมเลยตัดคลิปไปก่อนเอ้ยตรงนี้ ก็โอเค เดี๋ยวผมขอไปหาที่สร้างดีที่เอบ้านดีๆก่อนแล้วกัน ตรงนี้สร้างไม่น่าไม่น่าเหมาะเท่าไหร่ หาที่สร้างบ้านดีๆ แกะนี่ผมก็ไม่เจอสักตัวเลยนะ น่าจะหายากอยู่นะครับ แกะในซีนนี้ อืม หาก่อนนะครับ หาค่อนข้างยากเลย ที่สร้างบ้านดีๆก็เช่นกัน อุ้ย ตรงนี้มีถ้ำนะครับ อืม ข้างในมีอะไรวะ ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะ พวกถ้ำพวกดันเจียนนะ เออ ของเรายังไม่พร้อมนะครับ ไปซุ่มๆ ไป ไปซุ่มๆอาจจะตายได้นะครับ โอเคครับ ผมว่าผมเจอแล้วนะครับ ที่ที่เหมาะนะครับ แก่การ สร้างบ้าน ผมจะสร้างตรงนี้แล้วกันนะครับ เอ้ย ผมจะไปสร้างฝั่งนู้นนะครับ น่าจะเหมาะดี โอเคครับ ผมจะสร้างบ้านตรงนี้ครับ ผมขอ เอ่อ ขุดดินเพื่อสร้างบ้านก่อนนะครับ เฮ้ยครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคครับ เรากลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไป เอ่อ หาหินก่อนนะ เอามาครับเตาด่วนเลย เออ ต้องไปหาฝั่งนู้น นี่ก็คงน่าจะมืดละ ใกล้จะมืดแล้วครับ ไปขอไปหาหินก่อน เอามาพอ สร้างเตาสร้างอะไรกันก่อนนะครับ ผมจะเล่นเป็นคืนๆนะครับ หนึ่งคืนก็หนึ่ง part เล่นไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆก็เออ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามทุกๆ part ด้วยนะครับ ผมอาจจะเล่นไม่สนุกเหมือนเออนัก cast เกมท่านอื่นนะครับ ผมอาจจะผิดพลาดบางเออ บางครั้งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่นัก cast เกมที่เก่งอะไรมากมายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe ด้วยนะครับ ผมจะ เอ่อทำให้ดีที่สุดนะครับ เอ่อ ผมจะ อัพคลิปลงตลอดนะครับ ทำให้มันดีที่สุด นะครับ ถึงผมอาจจะไม่เก่งอะไรก็ เออ ผมก็จะทำ เออในสิ่งที่ผมชอบนะครับ ให้ดีที่สุดเลย แค่ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เราต้อง นี่อย่างนี้ อ้าว ผิดครับ ผิดครับ ไม่ได้มองนะว่ามันเป็น ไม้แปรรูป โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยว อืม ผมซึ่งที่ผมจะทำต่อไป ผมก็คือผมจะ ขุดนะครับ ตรงนี้นะครับ สี่บล็อกลงไปเป็นขั้นบันไดลงไปเรื่อยๆ เพื่อหาแร่ หาหินมานะครับ เออ แต่ผมจะ อืม จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว part ที่สองนะครับ ผมจะกลับมานะครับ พร้อมกับมีทางช่องลงตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าผมขุดไปด้วย แล้วก็แคสเกมไปด้วย มันต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ก็ ผมก็จะไม่ใช้กลโกงในการขุดนะ ผมจะไม่ ไม่ปรับโหมดแล้วก็มาขุดนะ ผมจะขุดในของที่สิ่งที่ผมมีอยู่นะครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ติดตาม part ที่สองด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จบแค่นี้นะครับ part ต่อไปจะมาพร้อมกับขั้นบันไดนะครับ แล้วก็อาจจะมีแร่มาด้วยนะ ถ้าผมเจอนะ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ